สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงวิ่งในการแข่งขัน Amazing Thailand Marathon Bangkok สองพันยี่สิบห้า ระยะทาง ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง กิโลเมตร ร่วมกับนายเอเลียต คิปโชเก้ ราชาแห่งการวิ่งมาราธอน ชาวเคนยา เจ้าของสถิติแชมป์โอลิมปิก สอง สมัย โดยเส้นทางการวิ่งจะอยู่นะครับที่โรงแรมปทุมวันปรินเซส ท้องสนามหลวงกรุงเทพมหานคร ขอพระองค์ทรงพระเจริญ
ผู้ชมถามว่าระยะฟูลมาราธอนวิ่งกี่โมงปล่อยตัวมาแล้วนะครับ elite ตอนนี้คือทยอยทยอยปล่อยตัวมาตั้งแต่ช่วงเวลาตีสองแล้วนะครับ
เป็นช่วงเวลาที่กรุงเทพกำลังหลับ
ใช่ครับ
แต่ว่านักวิ่งอย่างพวกเรากำลังตื่นนะครับ มาทำกิจกรรมมาทำสร้างสรรค์กับสุขภาพแล้วก็ทำให้สังคมเราแข็งแรงไปด้วยกัน
ใช่ครับ
ปลูกผม ผมร่วง ผมบาง ศีรษะล้าน หมดทุกปัญหาเรื่องผมได้ที่ เมดิแฮร์ คลินิก